สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมาพูดเกี่ยวกับการบริจาคเลือดค่ะ หลายๆ คนอาจจะเห็นนะคะว่าตอนนี้นะคะหลาย ๆ โรงพยาบาลเนี่ยก็จะเปิดรับบริจาคเลือดนะคะ เพื่อไว้ใช้สำรองคลังนะคะ ยิ่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สงบ อาจจะต้องใช้เลือดปริมาณมากค่ะ และการบริจาคเลือดนะคะ ถือเป็นการให้เป็นทานอันยิ่งใหญ่นะคะ เพราะเป็นการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ค่ะ และใครบ้างคะที่สามารถบริจาคโลหิตได้ คนที่สามารถบริจาคโลหิตได้เนี่ยต้องมีอายุ 17 ปีขึ้นไปค่ะ และมีน้ำหนักตัวมากกว่า 45 กิโลกรัม มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ และก่อนที่จะมาบริจาคเลือดเนี่ยจะต้องนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารนะคะที่มีไขมันสูงค่ะ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ อย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อนมาบริจาคโลหิตค่ะ และก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยบริจาคโลหิตมาแล้วค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยนะคะ หรือว่ายังลังเลอยู่ มาฟังก่อนค่ะว่าขั้นตอนเขาเป็นยังไงบ้างคร่าวๆ การบริจาคโลหิตแต่ละครั้งนะคะ ก็จะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เริ่มจากการกรอกแบบฟอร์มนะคะ ให้ผู้บริจาคโลหิตเนี่ยเขากรอกแบบฟอร์มนะคะ เพื่อดูคุณสมบัติค่ะ ตรวจสอบว่าเราเนี่ยคุณสมบัติครบถ้วนหรือเปล่าในการบริจาคโลหิต หลังจากนั้นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เขาก็จะซักประวัติตรวจร่างกายนะคะ แล้วก็ตรวจความเข้มข้นของเลือดค่ะ ขั้นตอนการเจาะเก็บโลหิตนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีค่ะ และหลังจากนั้นเมื่อบริจาคโลหิตเสร็จนะคะ ก็ควรจะรับประทานอาหารนะคะ หรือว่าของว่างเครื่องดื่มนะคะ ที่ห้องหน่วยบริจาคเขาเตรียมให้เนี่ยรับประทานเลยค่ะ และควรนั่งพักอย่างน้อยนะคะ 10 นาทีค่ะ เพื่อปรับสมดุลของน้ำในร่างกาย เมื่อรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยปกติดีแล้วนะคะ ถึงจะค่อยเดินทางกลับค่ะ หลังจาก 1 วันนะคะ ในช่วงหลังจากบริจาคโลหิตเนี่ยเราควรปฏิบัติตนอย่างไร ก็อย่างเช่น เราควรดื่มน้ำนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่เราดื่มแบบ 8 ลิตรต่อวัน หลังจากบริจาคโลหิตเนี่ยดื่ม 9 ลิตรต่อวัน คือดื่มเพิ่มไปอีกดื่มน้ำมากๆอะค่ะ แล้วก็ต้องงดกิจกรรมที่มันแบบเสียเหงื่อเยอะนะคะ ต้องออกแรงมากอย่างเช่นออกกำลังกายนะ หรือว่าซาวน่าอันนี้งดก่อน งดกิจกรรมอะไรที่มันมีความเสี่ยงด้วยค่ะ อย่างเช่นงานที่ต้องแบบใช้เครื่องจักรหรือว่างานที่แบบทำให้ต้องมีความเสี่ยงขึ้นที่สูงอะไรอย่างนี้ เพราะบางทีเราอาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดอะไรได้ 1 วันหลังบริจาคโลหิตก็อย่าเพิ่งนะคะ ออกแรงหรือว่าถือของหนักๆข้างที่เราเจาะเลือดบริจาคโลหิตนะคะ แล้วก็ควรปิดตรงบริเวณที่บริจาคโลหิตไว้เนี่ยอย่างน้อย 5 ชั่วโมงนะคะ เหมือนแบบอย่าเพิ่งโดนน้ำเลย ถ้าหากมีเลือดออกนะคะ ที่รูเข็มที่บริจาคโลหิตเนี่ยให้ใช้ผ้าก๊อซนะคะ หรือว่าผ้าเช็ดหน้าสะอาดหรือผ้าสะอาดเนี่ยกดนะคะ กดแรงๆนะคะ stop bleed ไว้นะคะ แล้วก็ยกแขนสูงเอาไว้ประมาณ 3-5 นาที ถ้าหากว่าเลือดหยุดก็คือโอเค แต่ถ้าเลือดไม่หยุดให้คุณเนี่ยกลับไปที่สถานที่คุณบริจาคโลหิตนะคะ เพื่อไปพบแพทย์ค่ะ หรือถ้าไกลเนี่ยก็ไปที่คลินิกใกล้บ้านหรือสถานอนามัยค่ะ และถ้าภายใน 24 ชั่วโมงแรกนะคะ มีรอยช้ำหรือว่ามีจ้ำบริเวณที่บริจาคโลหิตนะคะ อย่าเพิ่งตกใจค่ะ ประคบเย็นก่อน ประคบเย็นนะคะใน 24 ชั่วโมงแรก แต่ถ้าหากว่าเกิน 24 ชั่วโมงไปเนี่ยให้เป็นประคบอุ่นนะคะ รอยช้ำเนี่ยจะหายเองนะคะ ภายใน 10 วันหลังจากที่คุณไปบริจาคโลหิตมาค่ะ ถ้ารอยช้ำนะคะมันมีขนาดใหญ่มากขึ้น รู้สึกแขนชานะคะ แล้วก็ปวดมากไม่หายสักที อันนี้ต้องกลับไปพบแพทย์นะคะ และถ้าหลังบริจาคโลหิตมานะคะ 1 วันมีอาการเหมือนวิงเวียนศีรษะหน้ามืดนะคะ ให้ลองนอนดูก่อนนะคะ นอนแบบหมอนต่ำนะคะ หรือว่านอนราบไปนะคะ ยกขาสูงขึ้นนอนพักก่อนว่าดีขึ้นหรือเปล่า โดยมากก็จะอาการดีขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ นอกจากดื่มน้ำมากๆแล้วนะคะ ก็อย่าลืมรับประทานอาหารนะคะ ที่มีธาตุเหล็กสูง รับประทานยาเม็ดนะคะ เสริมธาตุเหล็กในวันละ 1 เม็ดจนหมดค่ะ เพื่อป้องกันร่างกายขาดธาตุเหล็กค่ะ การบริจาคโลหิตนะคะ เป็นทานที่ดีมากเลยค่ะ และเราสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ถึง 3 คนเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะแบ่งเลือดของเราปั่นเลือดของเรานะคะ แยกเป็น 3 ชนิดนะคะ ก็คือเม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด แล้วก็พลาสมา เพราะฉะนั้นเลือดเรา 1 ถุงนะคะ สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ถึง 3 คนเลยนะคะ ทานอันยิ่งใหญ่ค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตตอนนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปบริจาคโลหิตกันนะคะ ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านค่ะ สวัสดีค่ะ